สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้ จะพามาชมบรรยากาศของซุ้มไก่ เล็กๆนะครับซุ้มไก่บ้านๆชื่อซุ้มสวนอุดมสุขนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยวันนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับก็ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ซุ้มนี้จะเน้นพม่านะครับ ไก่เชิงมีนิดหน่อยครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เจ้าของไม่อยู่ตื่นหน่อยนะครับไก่ ตรงนี้เป็นสังเวียนไก่นะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับกลัวไก่ตื่นครับ เดี๋ยวต้องรอเจ้าของเข้ามาก่อน นี่แหละครับบรรยากาศของซุ้มไก่บ้านๆนะครับ ไก่เล็กแต่มีออกชนเรื่อยๆนะครับซุ้มนี้ ส่องดูตรงนี้ครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าจะไปซุ้มไหนก็เดี๋ยวจะมีไปเยี่ยมเรื่อยๆนะครับ ซุ้มไก่บ้านๆครับ ขอบคุณครับ